นักแสดงอารมณ์ดีอย่างพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงเลยแล้วค่ะ เพราะว่าเธอได้โพสต์ภาพใบรับรองแพทย์นะคะ พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ค่ะว่ามันก็แค่โรคโรคหนึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วละค่ะ โดยนักแสดงตลกร่างเล็กคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับอาการป่วยของตัวเอง ว่าเจอภาวะเสี่ยงเป็นไบโพล่าค่ะ โดยเธอก็เผยว่าได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็รับยามาทานนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกถึงสาเหตุของปัญหาด้านสุขภาพจิตทำให้อารมณ์แปรปรวนหนักของเธอ เกิดจากภาวะความเครียดรุนแรงจากหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ที่ก็ถูกคาดหวังแล้วก็กดดันค่ะสำหรับอาการตอนนี้ก็ยังมีอาการสวิงของอารมณ์อยู่ตลอดนะคะ แต่ก็ลดน้อยลงแล้วส่วนวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 43 ปี เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา แฟนหนุ่มอย่างบูบูก็ได้ให้เงินสดเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
ดีใจที่สุดค่ะที่สิ่งที่บูบูตั้งใจและทำได้ก็คือขอบคุณของขวัญที่เป็น เงินที่โอนมาความฝันของบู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 อยากได้แล้วบูบูตั้งใจแล้วบูทำได้นั่นคือหนูดีใจกว่าให้ของขวัญตัวเองอีกค่ะก็เลย
ตัวพี่บูเองก็ถอยรถให้กับตัวเอง
ถอยรถให้กับตัวเองเขามีความฝันจริงๆการถอยรถไม่ใช่เพิ่มจำนวนคันนะคะเอาคันนี้ไป turn คันนั้นค่ะเอาคันนั้นไป turn คันนี้อาจจะ2คัน turn ได้1คันมาแต่ว่าก็เป็นความฝันเขาค่ะหนูยินดีมากถ้าบูตั้งใจและทำได้สิ่งหนึ่งที่หนูจะชอบบอกเขาตลอดว่าอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวและสำคัญคือถ้าไม่มีเงินสดซื้ออย่าสร้างหนี้ให้ตัวเองตั้งแต่เริ่มป่วยมาก็พี่อาร์มจะเป็นคนที่รู้ เวลาขึ้นขึ้นลงลงเขาก็จะรู้เวลาโพสต์ IG Story หรือว่าโพสต์ ภาพต่างๆที่เป็นข้อความเขาจะรู้แล้วเหมือนเรามี sense กันและกันเขาจะ inbox มาแล้วค่ะหนูโล่งใจตั้งแต่หนูโพสต์ภาพใบรับรองแพทย์แล้วอย่างที่หนูเคยบอกไปแต่ทั้งนี้นั่นคือขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่พอทราบข้อมูลหนูแล้วส่งกำลังใจ DM มาทุกคนเลยหนูขอบคุณมากแล้วหนูก็จะสู้กับมันตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะดีขึ้นสุดๆเลยค่ะ